ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หญิงจากช่อง BUNNY YING นะคะ และวันนี้นะคะ หญิงก็จะมากับการรีวิว Fidget Spinner ค่ะ นี่วันนี้นะคะ หญิงก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันทั้งหมดสองแบบนะคะ ก็จะมีเป็นแบบแพงนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบราคาถูกค่ะ แล้ววันนี้นะคะ หญิงก็จะมาเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างอันที่มันราคาแพงกับราคาถูกกันค่ะว่าอันไหนอ่ะมันจะหมุนได้นานกว่ากันนะคะโอเคเดี๋ยวเรานะคะมาดูอันที่ราคาแพงกันก่อนเลย อันนี้หญิงซื้อมาประมาณราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้ นี่ก็จะอยู่ในแพ็คแบบนี้นะคะ ก็จะมีอันนี้มาให้เราหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราไว้ใส่ด้านในแบบนี้นะคะ พอใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่ามันมีไฟด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไฟเนี้ยมันมีทั้งหมดสาม step นะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย เวลาหมุนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ สีสวยมาก นี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบไฟ step ที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปดูไฟ step ที่สองกัน ไฟ step ที่สองนะคะอันนี้มันก็จะแบบเป็นไฟ step ที่มันเร็วกว่าอันเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวลองหมุนดูเลย นี่ เป็นไงสีสวยมาก นี่แสงสวยมากเลยค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู step สุดท้ายค่ะเราก็ใช้วิธีการกดลงไปนะคะ แบบนี้ นี่ ซึ่ง step สุดท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็น step ที่ไฟเนี้ยเขากระพริบที่ช้าที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนหมุนกันดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ โอ้ นี่ สีสวยมากโอ้ นี่นี่ให้ดูใกล้ๆเลยโดยแต่ละครั้งนะคะสำหรับการเปลี่ยน step ไฟอันนี้นะคะ เราก็จะใช้การกดค่ะ กดเข้าไปในตัวสีขาวแบบนี้นะคะ เปลี่ยนสี step ไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่เรากดนะคะ โอ้สวยมาก แล้วอันนี้นะคะมันก็หมุนได้ค่อนข้างนานเหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้นะมันจะเบาด้วยค่ะ เวลาหมุนก็ง่ายมากๆเลยนี่ มันก็จะเบานะคะ อุ้ย ก็เมื่อกี้นะคะที่หญิงทำร่วงไปค่ะตอนนี้ไฟมันติดแค่อันเดียวเองนี่ ตอนนี้นะคะเหลือไฟติดแค่อันนี้แค่ดวงเดียวเองนอกนั้นมันไม่ติดเลย โอ้ยยังไม่ได้เล่นเลยอะยังรีวิวไม่จบเลยพังไปอีกแล้วนะคะ นี่แต่ว่าไฟมันก็ยังติดอยู่นะคะเวลาเราหมุนมันก็จะได้เป็นประมาณแบบนี้ นี่นะคะก็จะเหลือไฟแค่นี้เองแต่ว่ามันก็ยังสวยอยู่นะคะนี่ต่อไปนะคะหญิงก็จะมาแกะอันที่เป็นราคาถูกให้เพื่อนๆดูกันนะคะซึ่งกล่องก็จะเป็นรูปไอรอนแมนแบบนี้นี่อันนี้นะคะมันราคาสี่สิบเก้าบาท นี่โหแกะออกมาแล้วนะคะก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะก็จะเป็นอันสีขาวๆแบบนี้ แล้วก็จะมีด้านข้างนะคะเป็นแฉกของเขาทั้งหมดห้าอันเลยแล้วก็ด้านข้างนะคะเขาก็จะมีลูกปืนอยู่ด้วยค่ะนี่มันก็จะแบบช่วยให้ fidget ของเรานะคะหมุนได้นานขึ้นค่ะเพราะว่ามันจะมีแบบแรงตัวถ่วงนะคะเดี๋ยวลองมาหมุนกันเลย นี่โอ้ อันนี้น้ำหนักก็ค่อนข้างแบบเออหนักกว่าอันเมื่อกี้นะคะเพราะว่ามันมีลูกเหล็กด้วย นี่หมุนได้นานมากๆมันก็จะมีเงาของเหล็กด้วยนะคะอยู่ข้างๆขอบๆ โอ้อันนี้หมุนได้นานมาก โอ้ช้าแล้วช้าแล้ว อันนี้หมุนได้นานมากๆเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้มันมีลูกเหล็กคอยถ่วงอยู่ด้านข้างแบบนี้เนาะนี่ อันนี้นะคะมันก็สวยไม่แพ้อันที่มีไฟเลยนะคะนี่ ให้ดูใกล้ๆ ตอนที่มันช้าแบบนี้สวยมาก และอันนี้นะคะก็คืออันที่เป็นราคาถูกค่ะแต่ว่าหญิงคิดว่ามันก็เล่นได้เหมือนกันเลยเนาะ นี่และนี่ก็คืออันตัวแพงนะคะและอันนี้ก็คืออันที่เป็นตัวถูกอันตัวแพงเนี้ยหญิงคิดว่ามันน่าจะแพงเพราะว่ามันมีไฟเวลาเล่นมันก็จะสวยกว่าแบบนี้นะคะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นี่หมุนสองอันแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวต่อไปนะคะหญิงจะมาลองเปรียบเทียบกันดูนะคะว่าระหว่างอันที่เป็นราคาแพงกับราคาถูกนะคะอันไหนมันจะหมุนได้นานกว่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มมาเลย นี่อุ้ย เอาไม่ไม่เมื่อกี้มันชนกันนะคะ นี่หมุนแล้ว นี่ <laughs> จะเห็นได้ว่าอันที่เป็นราคาแพงกว่านะคะ หยุดแล้วนะคะ แต่ว่าอันที่เป็นราคาถูกนี่ยังหมุนอยู่เลยโห อันนี้หมุนได้นานมาก ยังไม่หยุดเลยอ่ะโห นานมาก อันนี้เหมือนหยุดหมุนไปแล้วนะคะ เสียดายมาก อันเนี้ยมันแบบมันมีไฟแล้วก็มันก็สวย แต่ว่าเมื่อกี้หญิงทำร่วงนะคะ มันก็เลยพังไปเลย นี่ และแล้วนะคะ อันถูกของเราก็ใกล้จะหยุดแล้วนะคะ หยุดแล้ว โอ้ จะเห็นว่าอันเนี้ยมันแบบหมุนนานมาก นานกว่าอันที่เป็นราคาแพงมากเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการเปรียบเทียบนะคะ Fidget Spinner นะคะ ระหว่างอันราคาแพงกับอันราคาถูกค่ะว่าอันไหนมันจะหมุนได้นานกว่ากันนะคะ ก็เป็นการเปรียบเทียบสนุกๆให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ เคยเล่นแบบไหนนะ คอมเมนต์บอกพี่หญิงด้านล่างได้เลยค่ะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ และหญิงจะมารีวิวของเล่นน่ารักน่ารัก แล้วก็ขนมอร่อยๆให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ